ครับครูครับตอนนี้ครูอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดใช่ไหมครับแล้วครูเริ่มเรียนดนตรีนี่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เริ่มเรียนเมื่ออายุ เกือบเก้าขวบแล้วค่ะ
เก้าขวบเก้าขวบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมทำไมอยากเรียนดนตรีล่ะครับ
เอ่อ คือไปเรียนที่โรงเรียนกรุงธนวิทยาลัย
ครับ
เขามีสอนดนตรีไทย
ครับ
ตอนเลิกเรียน
อ๋อ
เราก็ชอบค่ะ ก็เลย
ชอบ
เข้าไปเรียน
ครับ
เป็นผู้หญิงคนเดียวในวง
อ๋อ
ไปเรียนจะเข้
ครับ
นักร้องชายเสียงแตก <chuckles> ก็เลยโดนจับให้เป็นนักร้องด้วย
อ๋อ อ๋อสองอย่างครับ
ก็เลย ทั้งร้องแล้วก็ทั้งดีดจะเข้ <chuckles> เป็นผู้หญิงคนเดียวในวง <chuckles>
อื ม ครับ ครูที่สอนชื่ออะไรครับตอนที่อยู่ที่โรงเรียน
เอ่อ ชื่อขุนวิลาศจันยา
ครับ
ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วตอนนั้น
ท่านท่านสอนได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับทั้งปี่พาทย์เครื่องสายร้องสอนได้หมด
อืม สอนเครื่องสายสอนขับร้อง
อ๋อ
ปี่พาทย์
ไม่มี
คุณครูไม่เป็นค่ะ
อ๋อครูไม่เป็นที่ที่โรงเรียนก็เลยมีแต่วงเครื่องสายตอนนั้น
ค่ะ ค่ะมีแต่วงเครื่องสาย
อ๋อ
แล้วทีนี้
ครับ
ตอนนั้นไปเข้านั่น พอ ไปเข้าประถมสองเลยนะคะเริ่มเรียนก็ประถมสาม
ครับ ครับ
พอเข้ามหนึ่ง เอ่อ ใครอะ <chuckles> พาไปฝากกับคุณครูแสวงครูนิพา
ครับ
ก็เลย ก็เลยได้ต่อเพลงเดียว
อ๋อไปไปไปเรียนกับครูที่บ้านหรือที่ไหนครับ
ไปเรียนที่บ้านคุณครู ซอยสมประสงค์สอง
ครับตอนตอนก่อนที่จะไปเรียนนี่ไม่รู้จักครูทั้งสองท่านมาก่อนรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักอะค่ะ
ไม่รู้จักเลยว่าเป็นครูใครอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อพอดีมีคนพาไปฝากก็ไปไปเรียนใช่ไหมครับอืม
ค่ะ เดี๋ยว เอ คนที่พาไปฝากชื่ออะไรนะเอ ที่ <chuckles> เป็นคนสนิทของคุณครูอะค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็เขา ตอนนั้นเราไปซ้อมอยู่ที่ตลาดพลูที่บ้านโกวิทอรวรรณน่ะ
อ๋อครับ
เป็นทางคนเดินผ่าน
ครับ
ท่านไปเห็นเข้า
อืม
ก็เลย
ถูกใจ
หาเห็นว่า เออ เป็นเด็ก
อ๋อครับ
แล้วก็แค่มีฝีมืออะไรเงี้ย เล่นเนี่ย
ครับ
ก็เลยพาไปฝากคุณครูแสวงครูนิพา
อ๋อแต่ที่บ้านครูไม่มีใครเป็นดนตรีใช่ไหมหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีใครเป็นแต่คุณพ่อชอบแล้วก็ส่งเสริมมาก
ไม่มี อ๋อ ครับอ๋อก็เลยได้ไปเรียนที่บ้านครูแสวงกับครูนิพา
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ไปเรียนตอนแรกนี่ครูเขาสอนเพลงอะไรหรือเขามีไหว้ครูก่อนไหมครับเอาขันเขินอะไรไหมครับ
อ๋อ
วันแรกเลย
ไม่มีอะ แต่เราเอาไปอะ เราเอา เอาขันไปเองอะ ไป ไปกราบคุณครู ไปฝากตัวเป็นศิษย์
ครับ อ่าแล้วครูเขาก็สอนเพลงแรกเพลงอะไรอะครับ
เออ
จำได้
คุณครูจะสอน คุณครูให้ดีดเพลงแป๊ะให้ดูอะค่ะ
อาครับ
ให้ดูพอเสร็จแล้วก็บอก เออ นิ้วใช้ได้
ครับ
นิ้วใช้ได้ก็เลยต่อเพลงเดี่ยวให้เลย
อ๋อ
ก็เลยเริ่ม ต่อเพลงเดี่ยว
ตอนนั้นตอนอายุเท่าไหร่ครับที่เริ่มต่อเพลง
เอ่อ อยู่ม. หนึ่ง เอง
มหนึ่ง
ค่ะ
เพลงอะไรครับเพลงแรกที่ครูเขาต่อให้
เอ่อ เพลงแรก ยีนเก็บบุปผา
อืม
เพลงแรกที่ต่อค่ะ ยีนเก็บบุปผา
ครับ ครับ แล้วเรารู้สึกว่ายากไหมฮะต่อเพลงนี้
<chuckles> ก็ไม่ยากค่ะคือคุณครูบอกว่า
ไม่ยาก
เอ่อ นิ้วยังใช้ผิดอยู่
อืมครับ
นิ้วกลาง นิ้วชี้อะไรเนี่ย มันไม่เรียงกันตามลำดับ คุณครูก็แก้ให้นิดนึง
อืมครับ
แก้ แก้ แก้นิดนึง แล้วก็บอกเออใช้ได้แล้ว
ครับ อืม
ก็ต่อ ต่ออยู่สองสามเพลงก็ต่อเพลงเดี่ยวให้เลย
ครับตอนต่อนี่ครูเขาดีดแล้วเราก็ดีดตามหรือยังไงครับ
เอ่อ คุณ คุณครูจะดีดนำ
ครับ
คุณครูจะดีดให้ดูค่ะเที่ยว
ครับ เที่ยวหนึ่งแล้วเราก็ดีดตาม
แล้วแล้วก็ให้เราฟังเอง
อ๋อ
<chuckles> ไม่ดีดเกินสองเที่ยวเลย
อ๋อเหรอครับ
ให้เราจับอ่ะ
ต้องจำให้ได้
ให้จำให้ได้
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ต่อ ให้ดีดอยู่งั้นนะ
อ๋อ
ให้ดีดซ้ำอยู่งั้น
<laughs> อ๋อ
<chuckles>
เสียงจะเข้ครูแสวงเป็นยังไงครับ
อุ้ย ชัดมาก
อืม
ชัด เสียงแต่เสียงสั้นนะแต่ชัดเจนมาก <chuckles>
ครับ แล้วแล้วดุไหมครับเวลาสอนครูเนี่ย
ไม่ดุอะค่ะ
ไม่ดุใช่ไหม
แต่ แต่พูดคำนี้เราก็คิดไว้นาน <chuckles> คือ
อ๋อ
คือไม่ ไม่กล้าที่จะลืมอะค่ะ
<laughs>
<chuckles> ต้องจำให้ได้
อ่าแล้วพอเริ่มเดี่ยวนี่เพลงอะไรครับเพลงเดี่ยวเพลงแรกที่ครูต่อให้
แต่คุณครูไม่ดุ เอ่อ ลาวแพนเลยค่ะ
ลาวแพนเลยใช่ไหม
ต่อลาวแพนเลย
ครูบอกก่อนไหมครับว่าต่อจะก่อนจะต่อลาวแพนนี่ทำไมถึงต่อให้หรืออยู่ดีๆครูเขาก็ต่อให้เอง
เอ่อไม่ได้บอกค่ะคุณครูบอกว่าต่อเพลงเดียวได้แล้วนิ้วใช้ได้
อ๋อ อ๋อ ครับแล้วก็ต่อลาวแพน
ค่ะนิ้วชัดเจนดีก็ต่อลาวแพน
ลาวแพนนี่มันมีหลายลาวในเพลงนี้ใช่ไหมครูเขาบอกมีเพลงอะไรบ้าง
ค่ะค่ะมีค่ะ มีเพลง มีเพลงลาวหลายเพลง
อ๋อ
แล้วคุณครูก็บอกว่า ถ้ามีเพลงลาวอื่นที่เสียงมันต่อเนื่องกัน ก็มาต่อกันไปได้
อ๋อ
ต่อไปได้เรื่อยๆ พอเสร็จแล้วก็ออกซุ้มไปเลย
ครับ อืมครับ
มันดีตรงนี้ <chuckles> ทำให้เพลงยาวเพลงสั้นได้
ครับ อ่ายาวได้สั้นได้ครับแล้วต่อจากลาวแพนเพลงต่อไปเพลงอะไร
ค่ะ สุดสงวน
อืมที่ที่เดี่ยวที่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
แล้ว ค่ะค่ะ ที่เมื่อกี้อะ
ครับ
แล้วก็กราวใน
อืม
แต่ ตอนนั้นเราก็เรียนหนังสืออยู่ก็ไม่ค่อยได้ไป เพราะบ้านอยู่ไกล
ครับ ครับ
นานๆได้ไปที <chuckles>
อื ม เรียนอยู่กับครูนานไหมครับครูแสวง
ก็ เรียนไม่นานแต่ก็ ก็ไปมาหาสู่คุณครูบ่อย
อืม
ค่ะ เวลา เวลามีงานคุณครูก็จะเอาออกไปเล่นด้วย
ครับ
ค่ะ จะ จะ จะพาไปทุกครั้ง
อืม
ถ้า ถ้าตอนไหนคุณครูนิพา คุณครูประคองอะ
ครับ
แกไม่ได้ร้อง แกก็ให้เราร้อง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
สลับกัน <chuckles> เพราะคุณครูร้องได้
ครับ
แล้วก็ดีดจะเข้ได้ด้วย
ครับแล้วตอนไปเรียนนี่มีมีลูกศิษย์คนอื่นเห็นใครไปเรียนกับครูแบบนี้ไหมครับ
มีคุณชุบคุณแดง จะรู้จักไหมคะ
ครับ
คุณชุบคุณแดง คุณชุบนี่สีซออู้เก่งที่สุดในเวลานั้น
ครับ
อยู่กรมประชาสัมพันธ์
ครับ
คุณแดงก็ตีขิมเก่งที่สุด
อ๋อครับท่านก็ไปเรียนกับครูแสวงเหมือนกัน
หาไปเรียนกับคุณครู
อ๋อ แล้วตอนนั้นก็เจอกันก็รู้จักกันด้วย
<laughs> เจอกันค่ะ
อ๋อ
โชคดี
ครับ แล้วแล้วครูได้เรียนจะเข้กับครูคนอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะมีคุณครูขุนวิราชจัญญา
ไม่มีเรียนกับครูแสวง อ่า
กับคุณครูแสวงสองคนเอง
อ่า ครับ
เท่านั้นนะ
แล้วทางของครูแสวงเท่าที่ครูเรียนมันมันมันยังไงฮะลักษณะทางของ
ยอดเยี่ยมที่สุด
ยอดเยี่ยมที่สุด
ก็ใครๆก็บอกว่าทางดีที่สุด
<laughs> อืม มันมีไอ้จุดเด่นหรือเสน่ห์ของทางนี้อยู่ตรงไหนครับครูครับ
มันอยู่ที่การใช้นิ้วนะคะ
ครับ
คือเสียงมันจะไม่ข้ามไปข้ามมา ถ้าขึ้นสูงก็จะขึ้นสูงลงก็ลง ก็จะไล่เรียงกันลงไปอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่กระโดดไปไม่กระโดดมา
อืม
ฟังแล้วมันก็ <laughs> อย่างที่ที่ฟังนะคะ
ครับ ครับ
เก๋ดี
อืมแล้วแล้วตอนที่ครูต่อเนี่ยครูคิดว่าครูแสวงเขาคิดเดี๋ยวนั้นหรือเขาคิดมาก่อนฮะทางทางเดียว
อืม คิดใหม่ก็มีค่ะ แล้วก็ทางเดิมก็มี
อ่า อ๋อ
แกก็ดูตามความสามารถของของของลูกศิษย์นะคะ
อ๋อครับ
ถ้าทำได้แกก็ให้ทาง
อ่า มีแบบว่าถ้าเราต่อไปไอ้ลูกนี้ทำไม่ได้ครูเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่ก็มีใช่ไหมมีไหมฮะ
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ไม่มี มีแต่ต้องทำให้ได้ตามที่ครูสอน
ค่ะค่ะ คุณครูสอนเราก็ต้องทำให้ได้
อ๋อ อ๋อต่อครูแค่สามเพลงเท่านั้นเหรอครับเดี่ยวอะครับ
ค่ะ เดี่ยวต่อไปเท่านั้นเอง
อืมแล้วไม่เดี่ยวอื่นไม่ได้ต่ออีกเลยใช่ไหม
ไม่ได้ต่ออีกเลย
แล้วครูเขาก็ไม่ได้ไม่ได้จะให้หรือแล้วนอกนั้นก็ต่อเพลงทั่วไปใช่ไหมฮะหรือยังไง
ก็เราก็ไม่ได้ต่ออันอื่นอีกเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ส่วนมากถ้าไปกับคุณครู คุณครูก็จะต่อเพลงที่บรรเลงรวมวงมา
อ่าอันนั้นก็ได้ต่อ
เพราะว่าคุณครูจะออกวิทยุบ่อย
ครับ
กรมประชาสัมพันธ์นะ
ครับ
แล้วก็ต่อร้องไปร้องมั่ง
อืม
เล่นจะเข้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ นิสัยคุณครูเป็นยังไงฮะครูแสวงนิสัยครู
ใจดีอ่ะ <laughs> ใจดีแต่
ใจดี
แต่ถ้าพูดออกมาคำก็ <laughs> น่ากลัว
อืม
<laughs> แกไม่พูดอะไรแต่ถ้าพูดมานี่
อืมแล้วครูนิพานี่ก็ไม่ได้เรียนจะเข้กับครูนิพาใช่ไหมเรียนกับครูแสวง
อืม ก็ต่อบ้างอ่ะ ต่อเพลงธรรมดาบ้าง
ครับ
แต่ แต่ต่อร้องเนี่ย
ครับ
ที่ร้องได้ที่ทางดีทางอะไรก็จากคุณครูนิพา
ครับ
ห้องครูขุนวิราชท่านอนุญาตไว้ท่านบอกว่าครูไม่ใช่นักร้อง ถ้าเธอไปเจอคนไหนเขาเล่นจะแค่เก่งหรือร้องเก่ง ก็ให้ไปเรียนเลย คุณครูอนุญาตเลยค่ะ
อืม ครับ
ก็ก็มีก็ต่อกับครูแสวงกับครูนิพาเท่านั้น
อืม ครับ
คนอื่นไม่มีค่ะ
อืม
คนอื่นเขาเห็นเป็นลูกศิษย์ครูแสวงครูนิพาก็ไม่ยุ่งอ่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ เขาก็เขาก็รู้
อืม ครับ แล้วจะเข้เนี่ยเวลาเราเล่นจะเข้เนี่ยมันจะมีอะไรที่ควรจะระวังหรือควรจะ
คือนิ้วต้องชัดค่ะ
ทำยังไง ครับ
ปัดไม้ดีดเนี่ยต้องปัดให้ถูก และนิ้ว ใช้นิ้วให้ถูกต้อง ข้อสำคัญมีแค่นี้เอง
ครับ อืม
ปัดออกปัดเข้า
ครับแล้วก็ใช้นิ้วให้ถูก
ค่ะ
ใช้นิ้วให้ถูกนี่มันประมาณยังไงครับ
คืออย่างสมมติอย่างปัดไม้ดีดเนี่ยค่ะ อย่างการพัน อย่างการพันไม้ดีด จะจะสอนก่อนเพื่อนแล้วว่า ที่สำคัญที่สุดในการดีดจะเข้คือการพันไม้ดีด
ครับ
ถ้าพันไม้ดีดถูกก็เท่ากับเป็นจะเข้แล้วครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าถ้าเราพันไม้ดีดไม่ถูกต้องแล้วมันก็จะปัดไม่ได้ พอปัดไม่ได้เสียงก็จะไม่ออกมาชัดเจน นะอย่างส่วนมาก จะเห็นใช่ไหมคะ จะงัดงัดอย่างนี้ใช่ไหมคะส่วนมากอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะจับไม้เงี้ยใช่ไหมคะไม่
ครับ
ไม่ไม่อยู่อย่างเงี้ย จะจับกำไม้ไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้ จะต้องเนี่ยให้ตั้งได้ฉาก
ครับ
นิ้วโป้งต้องดันไว้
ครับ
ออกไปเลย เข้า เนี่ย ให้อยู่ลักษณะนี้ได้
ครับ
พอเร็วขึ้นก็กลายเป็น รัว เนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เป็นจะเข้ไปครึ่งแล้วค่ะเพราะการจะดีดอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าถ้าปัดไม่ชัดมันก็ไม่ดังเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็การใช้นิ้ว อันนี้คือสายเปล่า
ครับ
เท่ากับเสียงโด โด อันนมที่หนึ่งเร มี ฟา ซอน ลา ที โด นมที่เจ็ดก็เสียงโดสูง
ครับ
แปด เร สูง เนี่ยค่ะ มันจะมีเสียงสูง
ครับ
สูงสุดคือซอน
ครับ
ฟา มี เร โด แค่นี้
อ๋อแล้วเราใช้นิ้วเนี่ย
และการการใช้นิ้ว นิ้วจะต้องเรียงกัน นาง แล้วก็มากลาง แล้วก็มาชี้ ถ้าเสียงสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ใช้นิ้วชี้ตลอด แต่ถ้า เสียงต่ำลงมา ถ้าเสียงติดกับนิ้วชี้ ก็ต้องเป็นนิ้วกลาง
ครับ
ต่อจากนิ้วกลางก็ต้องเป็นนิ้วนาง พ้นจากนิ้วนางต่ำไปอีกก็ต้องเป็นนิ้วนางตลอด
ครับ
ก็มีหลักว่าถ้าข้ามขึ้นใช้นิ้วชี้ ข้ามลงใช้นิ้วนาง
ครับ
นิ้วอยู่กับที่ใช้นิ้วกลาง หลักมีแค่นี้เอง
ครับ
แค่นี้เองค่ะ เนี่ยจะแค่มีหลักแค่นี้เอง
แล้วนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนี่ใช้ไหมครับ
<laughs> อ่า นิ้วก้อยใช้กระทบสายลวด ใช้ใช้แค่กระทบสายเท่านั้นเองฮะ ไม่ใช่นิ้วก้อยเดินเดินเสียงไม่อะ
ไม่ไม่กด ครับ
ใช้แค่ แค่นี้เองอ่ะใช้แค่นิ้วนิ้วก้อยกับนิ้วนางนี่เองกระทบสาย
ครับ
เท่านั้นเองนอกนั้นส่วนมากก็จะใช้นิ้วโป้ง
ครับ
แบบนี้ค่ะใช้นิ้วโป้ง
ครับ
นิ้วก้อยจะใช้กับนิ้วนาง
ครับ แล้วเพลงที่ฝึกสำหรับฝึกจะเข้นี่ควรจะฝึกเพลงแรกๆนี่
ต้นเพลงฉิงอะค่ะ
อ๋อ
ง่าย
ง่าย
ค่ะ คือ นะพอข้าม ข้ามลงก็นิ้วนาง เสียงเนี่ย ข้ามขึ้นข้ามลงเสียงติดกันข้ามลง แล้วหลักก็คือเวลาดีดเนี่ย ให้ให้ชิดให้ชิดนมจะเข้ ไม่ใช่อยู่บนไม่ใช่อยู่บนหลังไม่ใช่อยู่บนหลัง
ครับ
ให้ชิดหลัง ให้ชิดนมจะเข้ค่ะเสียงเร
ครับ
มี ให้ชิดข้างซ้าย
ครับ
ของเสียง ไม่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 ดิดข้างบน
อืม
แค่นี้
ครับ
แล้วถ้าเป็นโน้ต ห้องหนึ่งมันจะมีสี่ตัว
ครับ
ถ้าเรียงกันหนึ่งสองสามสี่ก็ปัดออก ปัดออกปัดเข้าปัดออกปัดเข้า
ครับ
ถ้าเป็นหนึ่งเป็นสองมีขีดก็รัว ใช้รัวแค่นั้นเอง
ครับ
หลักง่ายหลักไม่ยาก
อืม แล้วสมัยครูเรียนนี่เรียนโน้ตไหมฮะหรือเรียนนอยปาก
จำ
ดีดให้ดูแล้วก็ไม่มีบอกเป็นปาก
สมัย ไม่มีโน้ตอ่ะคุณคุณครูไม่ใช้โน้ตเลยอู้สมัยโบราณไม่ใช่โน้ตนะคะ
อ๋อ ครับ ครับ
สมัยโบราณให้จำอันนี้เรื่องจริง
อืม
ไม่ให้ใช้โน้ตเลยค่ะ
แล้วแล้วที่ครูเป็นโน้ตนี่เป็นที่หลังใช่ไหมครับ
ทีหลังค่ะ
อ๋อ
เป็นทีหลัง
อ๋อแล้วแล้วตอนนี้ครูได้ถ่ายทอดให้ใครสอนหรือสอนที่ไหนยังไง
ส่วนมากอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> ก็ทางทางจุฬาเวลา
อ้าว
เขาจะทำอะไรเขาก็จะมาหาที่บ้านเอง
อ๋อ
ค่ะมา
แต่ไม่มีไม่มีเชิญไปสอนแล้วครูไปสอนที่มหาลัยไม่
ไม่มีตอนนี้ไม่มีอะค่ะนอกจากนักเรียนมาเองค่ะ
อ๋อมีแต่ส่งมา อ๋อ
เขาจะจะส่งมาที่บ้านเอง
อ๋อแต่ครูก็ยินดีสอนใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะยินดี
อ๋อครับ
ยินดีทุกคนเลยค่ะ
ครับ
<laughs>
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ห้านาทีพอดี
<laughs>